ความเป็นมาของละครสร้างสรรค์นะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ ตัวชี้วัดที่จะวัดในเนื้อหานี้ นักเรียนจะต้องสร้างสรรค์ละครสั้นในรูปแบบที่ชื่นชอบ ก็คือนักเรียนจะต้องสามารถหนึ่งแต่งบทละคร สร้างละคร เล่นละครได้นะคะ เอาตามที่เราชื่นชอบ สร้างสรรค์ก็คือจินตนาการใหม่ทั้งหมดนะคะ นี่มาดูความเป็นมาของละครสร้างสรรค์ ละครสร้างสรรค์คือละครที่ไม่มีรูปแบบ ไม่จำเป็นจะต้องจัดจัดแสดงบนเวที เน้นไปที่ความสำเร็จของละครมากกว่า หมายถึงว่าละครเนี่ยเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็ไม่ต้องหรูหรา ใช้บริเวณสถานที่จริง บริเวณโล่งกว้างๆอย่างเงี้ยแสดงได้เลย เช่นเราจะแสดงเกี่ยวกับสถานที่เด็กนักเรียนกำลังกินข้าวกันอย่างเงี้ยเราก็ไปเราก็ไปลงอาหารเลย หรือเด็กนักเรียน กำลังเล่นกีฬาไปที่ไหนก็ไปสนามฟุตบอลเลย เราเอาไปสถานที่จริงของจริงเลย เสื้อผ้าไม่ต้องหรูหรา แล้วก็ไม่เน้นบนเวที เน้นได้ทุกที่ทุกที่จะเอามาเป็นละครของเราได้นะคะ อันนี้คือละครสร้างสรรค์เราก็ลองคิดดูว่าเราจะเอาใช้เขาเรียกว่า location ลงเราเนี่ย เราจะใช้สถานที่ที่ไหนบ้าง จะออกเป็นละครแนวไหน นะ จะเสนอละครในรูปแบบไหนที่เราเรียนผ่านมานะคะ ทีนี้มาดู ละครสร้างสรรค์มันก็จะต่างจากทั่วไปเนาะ มันจะเน้นที่เราเรียนในในห้อง แต่เราสามารถสร้างละครออกเพื่อเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การแสดงผ่านบทบาทสมมุติของนักเรียนเอง โดยนักเรียนสร้างเอง แต่งบทละครเอง แล้วนักเรียนก็แสดงบทบาทสมมุตินั้นๆ ใครจะเป็นตัวละครอะไร ก็แล้วแต่เราจะจินตนาการนะคะ อันนี้ออกมาจากความคิดอิสระของนักเรียนว่านักเรียนจะเอาแบบไหนแนวไหน นะคะ อันนี้คือคือความสำคัญของละครสร้างสรรค์นะคะ นี้มาดูว่า ความเป็นมาของละครสร้างสรรค์เนี่ย ถือกำเนิดขึ้นที่ไหนนะ มันเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา อังกฤษ และก็แคนาดา การเปลี่ยนแปลงไปตามยุค มาดูยุคทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ หรือปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ถือว่า เป็นยุคที่เริ่มมีการกำเนิดแนวคิดการนำละครมาใช้พัฒนาผู้เรียนก็คือมาเรียนในห้องเรียนพูดง่ายๆนะคะ ในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสอง ทศวรรษเนี้ยจะเป็นละครที่ถือกำเนิดว่าเต็มรูปแบบแล้ว ที่บอกว่าเต็มรูปแบบคือมีนักละครที่ทำการศึกษาละครมากขึ้น คือให้นักการละครนี่ให้ความสนใจก็เลยมีการทำละครที่เกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยมากขึ้นนะคะ และก็มีบุคคลที่ถือว่าโดดเด่นในช่วงนี้ก็คือเจอรัลดีน คือเป็นคนที่เป็นคนที่สร้างการละครเกี่ยวกับการศึกษาเจอรัลดินเนี่ยเป็นคนที่สร้าง สร้างละครการศึกษาในมหาวิทยาลัยวอชิงตันเขาก็เป็นบุคคลสำคัญในช่วงนี้ถือว่าละครในทศวรรษนี้เป็นละครที่กำเนิดอย่างเต็มรูปแบบ มันก็จะเริ่มมีการสอนก็จะมีวิชาละครสร้างสรรค์แล้วก็จะมีวิชาด้านศิลปะเพื่อเด็กและเยาวชนคือให้นักเรียนได้เรียนรู้ให้นักเรียนศึกษาให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุติ ทีนี้มาดูในทศวรรษต่อไปทศวรรษที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ เริ่มปีพศสองพันห้าร้อยสามถึงสองพันห้าร้อยสิบสอง การละครก็ได้รับสนับสนุนจากประธานาธิบดีคือถ้าบุคคลสำคัญของประเทศให้ความสำคัญการการเรียนการสอนหรือการจัดการเรียนการสอนต่างๆมันก็จะทำให้พัฒนาขึ้นประธานาธิบดีเขาให้ความสนใจแล้วเขาก็สนับสนุนสนับสนุนศิลปะให้กับโรงเรียนในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ จอห์น เอฟ เคนเนดีนะประธานาธิบดีนะคะให้การสนับสนุนทางด้านศิลปะในการแสดงละครส่งผลให้ละครเป็นยังไง ละครการพัฒนาแล้วก็เพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูในยุค ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะก็มีการใช้ละครสร้างสรรค์กับกลุ่มบุคคลอื่น ที่หลากหลาย เช่น นอกจากจะมีการละครสร้างสรรค์ในในโรงเรียนให้นักเรียนได้ศึกษาก็ยังมีใน กลุ่มบุคคลอื่นที่มีความสนใจและก็สร้างสรรค์ในหลากหลายขึ้นนะคะ สร้างละครสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทีนี้มาถึงในช่วงทศวรรษ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ละครสร้างสรรค์ได้รับการยอมรับว่าเป็นละครที่มีคุณค่าต่อการศึกษาคว้าและ วิจัยที่สามารถเชื่อมโยงกับศาสตร์อื่นๆได้หมายถึงว่า ละครนอกจากจะแสดงในห้องยังมีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มสาขาศาสตร์วิชาอื่นด้วยเช่นนำละครไปแสดงบทบาทสมมติเกี่ยวกับวิชาภาษาต่างประเทศก็คือ พูดภาษาอังกฤษ แต่ก็แสดงละครในเรื่องนั้นๆหรือแม้กระทั่ง การแสดงละครภาษาจีนก็พูดคนแสดงละครพูดภาษาจีนแต่ก็แสดงเรื่องราว ให้เป็นบทบาทสมมตินะคะอันนี้คือนำละครไปเชื่อมโยงกับศาสตร์อื่นๆได้นะคะ ทีนี้มาดูสรุปความเป็นมาของละครสร้างสรรค์นะคะ ใน ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หรือปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นถือได้ว่าเป็นยุคแรกที่มีการกำเนิดแนวคิดในการนำละครมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนนะคะ มาถึงในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หรือปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสอง นะคะ ละครเริ่มมีการพัฒนาคือละครจะกำเนิดอย่างเต็มรูปแบบ โดยเกิดนักการละครทำละครการศึกษามากขึ้น คือมีมีคนให้ความสนใจในการศึกษาค้นคว้า แล้วก็สร้างสรรค์ละครเกี่ยวกับละครสร้างสรรค์มากขึ้น ก็เลยทำให้มีบุคคลโดดเด่นในวงการละครคือเจรัลดีนเป็นบุคคลหนึ่งที่สร้างสรรค์ละคร แล้วก็นำละครมาใช้ในการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยในคิงตันนะคะ ละครก็เริ่มมาสอนในรูปแบบของเป็นรายวิชาคือเริ่มมีวิชาละครสร้างสรรค์ แล้วก็ละครทางด้านวิชาศิลปะเพื่อเด็กและเยาวชนนะคะ ก็จะมีวิชาสำหรับเรียนทางด้านการละครโดยเฉพาะนะคะ ทีนี้มาถึงช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หรือปีพศสองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบสอง ละครได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีในทางด้านศิลปะในโรงเรียนในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ส่งผลให้การละครพัฒนาเพิ่มขึ้นทางด้านการศึกษามีการแสดงละครเกี่ยวกับการศึกษานี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่มาถึงช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือพศสองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เริ่มมีการใช้ละครสร้างสรรค์กับกลุ่มบุคคลอื่นๆที่หลากหลายขึ้น คือละครเริ่มมีการแพร่หลายไปในกลุ่มบุคคลอื่น นอกจากจะเรียนในห้องเรียนแล้วยังมีกลุ่มบุคคลอื่นที่ให้ความสนใจในการสร้างสรรค์ละคร ทีนี้มาถึงในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ หรือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง แม้กระทั่งจนปัจจุบันนี้ก็ยังใช้การแสดงละครสร้างสรรค์นะคะ ละครสร้างสรรค์ ละครสร้างสรรค์ได้รับการยอมรับว่าเป็นละครที่มีคุณค่าต่อการศึกษาค้นคว้าและวิจัยนะคะ ในงานวันนี้ให้สรุปความเป็นมาของละครนะคะในช่วงทศวรรษต่างๆนะคะ ทศวรรษต่างๆว่ามีความเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างไรบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ